สวัสดีครับ ผมกัน Gunnie Mysatic นะครับ วันนี้เนี่ยผม กำลังจะไปวัดสันกับเพื่อนนะครับ <coughs> แล้วก็และเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ผมมีของขวัญเล็กน้อยให้เพื่อนด้วย นี่เห็นดอกไม้ไหม ดอกไม้สีเหลืองอ่ะผม มันมีความหมายว่าแบบ อุ้ยมืด นี่ดอกไม้สีเหลืองนะครับ ดอกไม้สีเหลืองเนี่ย ผมไปรู้ความหมายมันมาแล้วนะผมรู้ความหมายมันมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นสีดอกไม้ที่ผมให้เพื่อนสนิทนะครับ <coughs> ก็คือผมจะให้ดอกไม้สีเหลืองดอกนี้ให้กับเพื่อนสนิทคนแรกของผมในชีวิตเลย คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทคนแรกในชีวิตของผมเลยนะ ตั้งแต่รุ่นแบบ เนอร์เซอรี่เลยอ่ะ ตั้งแต่เนอร์เซอรี่เลย ก็คือตอนนั้นอ่ะผมแทบไม่มีเพื่อนเลยทุกคน ไม่มีเพื่อนเล่นเลย แล้วก็เพื่อนสนิทก็ไม่มีสักคน จนตอนนั้นอ่ะ ผมกับเพื่อนคนนี้เนี่ย สนิทกันมาโดยตลอด สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้น ตั้งแบบเนอร์เซอรี่ ตั้งแต่เนอร์เซอรี่มาเลย จนกระทั่งตอนนี้อยู่วิทยาลัยเทคนิคประจวบเนี่ย ก็สนิทกันอยู่นะครับ <laughs> ก็สนิทกันอยู่ ตลอดตอนแบบระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือแบบ จะมีช่วงแบบช่วงบางปีที่มี ปัญหาบาดใจกันอยู่บ้าง แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี เพราะเพื่อนคนนี้เนี่ยสนิท ผมสนิทกับเขามาโดยตลอดเลย เพื่อนคนนั้นเป็นใครไปดูกันครับ
มาดูมึงเจอบาร์บอมด้วยเว้ยเอาไว้ที่เอาไว้แช่น้ำอุ้ย
ฮะ
นี่ไงแป้งครับอ๋อนี่ไง
ตอนนี้เราอยู่วัดสันแล้วนะครับ
อืมจะมาซื้อของช้อปปิ้งแต่งหน้าสวยๆเก๋ๆ
ตอน แรกวนหาไม่เจอ วนไม่เจอสองครั้งเลย
แต่ ใดๆคือกูเซอร์ไพรส์เรื่องผู้ชายกูมากกว่า
แหม <laughs> ไม่มีอะไรทุกคนเมาเรื่องเพื่อน นี้ผมมาวัดสันนะครับทุกคนตรง วัดสันของประจวบเนาะ ณตอนนี้เนี่ยที่ผมเพิ่งมาครั้งแรกไงทุกคน บอกกันก่อนนะครับผมมาครั้งแรก เออ <laughs> ตอนนี้เนี่ย พี่เขาบอกว่าซื้อครบ200 บาทได้ครีมแบบอะไรไม่รู้อะ Rice Moisturizer แบบของน้องฉัดด้วย เป็นของน้องฉัดด้วย เราก็เลยจะลองซื้อครบ200 บาทดูนะครับ โอ้เลือกสีไหนดีเนี่ย <laughs> เลือกไม่ถูกเลย <laughs> เป็นลิปนี้ดีไหมอ่ะ ลิปเฉด ขอเลือกของก่อนนะคะทุกคน
อ่ะ
นี่ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะแป้งครับ
กำลังจะกลับ แต่ว่า
แป้งครับ
ในเรื่องวันวาเลนไทน์จะมีของขวัญขอบคุณสำหรับการเป็นเพื่อนกันตลอดเกือบ 20 ปี รอก่อนนะ
โอเคแก
นี่ ของขวัญวาเลนไทน์ให้นะ
อุ้ยแก ขอบใจมากแก
ความรักอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีแบบ ชุเพื่อนแบบหนุ่มสาวเท่านั้นไงมันมีแบบเพื่อนด้วย
ใช่แบบ
แล้วก็แบบเพื่อนมนุษย์โลกด้วยกัน
ใช่ ขอบใจมากเลยแก
แล้วก็ขอบคุณมิตรภาพตั้งแต่รุ่นเนอร์เซอรี่ แล้วก็ยันแบบว่า
เดี๋ยวปวช
ยั นเทคนิคประจวบก็ ขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างเรา แล้วก็เป็นเพื่อนเรามาตลอดจนเกือบ จนผ่านอะไรมาด้วยกันเกือบ
ไม่เป็นไรเว้ย
20 ปีขนาดนี้นะขอบคุณเอ็มมากนะ
ไม่เป็นไรเว้ยแก ไม่เป็นไรเว้ยแก
เย้สำเร็จแล้ว
ไอ้สื่อ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของกัน Gunnie Mysatic กันจริงๆกันเยอะๆด้วยนะ
แชร์กด Subscribe ให้นางการด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ยแก
กลับบ้านระวังด้วย
โอเค